สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีทุกคนเด้อ อาจารย์สวัสดีจ้า เว้ากันไปก่อนนี่ละ เอา เข้าเล่า ฟ้าวเข้ามา ฟ้าวเข้ามา สิได้ไปนอน สิได้ฟ้าวแจกฟ้าวหนี เบิ่ง ข่อยให้ 2 เม็ดเด้ คันคนเบิ่งหน่อย ข่อยให้ 2 เม็ด ปิดไลฟ์เด้พี่น้อง <laughs> อ่ะ อีกหกคนจะหมุนกล้องแล้ว ไปหาซื้อไว้เด้อ ข่อยก็ซื้อไว้แล้ว <clears throat> อ้าว เราพูดกันแค่นี้นะ 500 ท่าน อาจารย์สวัสดีทุกคน ขอให้ FC โชคดี เบิ่งแล้ว จัดโหลดแคปไปเด้อ ข่อยสิลบวิดีโอถิ่ม เดี๋ยวมันสิอั้นเร็ว เดี๋ยวสิหาซื้อบ่ได้ แล้วแต่ดวงไผดวงมัน อย่าโทษกัน เบิ่งพี่น้อง ข่อยซูดกล้องไปใกล้ๆก่อนเด้อพี่น้อง ข่อยซูดกล้องเข้าใกล้ๆก่อน อ้าว พี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกันเด้อ อาจารย์กอสวัสดี FC ทุกคน เพจของเรารัฐบาลไทยเข้าสองมาติดๆ พี่น้อง ฟังข่อยเด้อ เข้ามาสองงวดติด ถ้างวดนี้เข้า 16 มีนาคม 66 เป็นงวดที่ 3 ทันทีนะ เข้ายังไงบ้าง รีวิวนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วฟันเลขเลย งวดก่อนนู้นให้ 1 ออก 17 เลขที่ออก 41780 เข้าที่วงกลม อันนี้คืองวดที่ 1 ที่เข้านะ ต่อไป งวดที่ 2 นะ งวดที่ 2 เข้าสามตัวพี่น้องนะ สองตัวบ่เข้า เล่นแม่มันสามตัวเลย <laughs> ฮะ ฟังข่อยเด้อ เล่นสามตัวเลย เลขที่ออก อาจารย์กอฟันที่ 256 เข้าสามตัวพี่น้อง ผู้ใดคูณ 6 ตรงๆ ไปเลยนะ ได้ตรงๆ เลยนะ นี่คือสามตัว อาจารย์ให้สามตัว 2 เม็ดนะ เลขออกอันนี้พี่น้อง เลขออกอันนี้นะ 652 อาจารย์ให้ 256 เวลาหลักวิ่งมันเข้าตัวรองบนล่าง วิ่งตัวเด่นไม่เข้าพี่น้องนะ ไม่เข้า อ่ะ ไป อันนี้คือการรีวิวนะ งวดนี้วันที่ 16 นี้ เลขมันออก 5 บน 5 ล่าง แล้วก็ออก 55 เลข 5 จะออกหรือไม่ออก มัก 5 หรือบ่มัก 5 เพราะว่างวดที่แล้วเป็นเลขสัญจรเนาะ งวดที่แล้วออกเลขสัญจร 55 บอยนะ 55 พี่น้อง ดูนะ มันมีเลขงวดนี้แหละ เลข 55 งวดนี้ เดี๋ยวอาจารย์เขียนเลขตัวใหญ่ให้เบิ่ง 6 5 2 5 5 เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้เบิ่งเด้อ มันสิชัดเจน 4 1 7 8 0 นะ แล้วก็ 411 อันนี้มันตัวเล็กเกิน เอาตัวใหญ่พี่น้อง อาจารย์จะเขียนตัวใหญ่ให้เด้อ อาจารย์จะเขียนตัวใหญ่ให้ 92 5 1 9 4 7 เด้อ เบิ่งเด้อ 1 9 6 5 8 อ่ะ ดูแค่นี้พอเนาะ แล้วก็อีกสักอันเนาะ 196 แล้วก็ 093 14 โอเค 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 โอเค พี่น้องเนาะ เอาชัดเจน อันนี้คือรัฐบาลไทยฟังนะ จะวิเคราะห์ให้ทีเดียวฟังให้จบเลย ดู ล่าสุดมันออกสัญจรใช่ไหม สัญจรนี้คือเปลี่ยนเลขใหม่หมดเลยพี่น้อง ไม่ออกตัวเก่า ฟังอาจารย์นะ ไม่ออกตัวเก่า เพราะว่ามันสัญจรลงใต้ ถือว่าเป็นเลขล็อกนะ บอกตัวนะ ถือว่าเป็นเลขล็อกมาก เพราะว่าอะไร 55 กับ 52 ถ้าคุณไม่วิ่ง 5 ไม่รูด 5 ไม่ 52 ตายเบิดพี่น้อง บอกตัวตายเบิดนะ ไม่เข้า แต่ของเรามันไปเข้าสามตัว สองตัวไม่เข้าไม่เป็นไร ข้อยได้สามตัวตรง ข้อยก็ฮ้องเลย <laughs> ข้อยก็ฮ้องนะ แต่เลขงวดนี้พี่น้อง ฟังนะ เลขงวดนี้ออกที่กองสลากที่สำนักงานเป็นปกติ ออกบนกองสลากคือเก่า มันบ่แม่นออกสัญจร ฟังนะ เลขไม่ใช่ออกสัญจร ถ้าออกกองสลากที่เก่า ถามว่ามันไหลเลขอะไรอยู่ ถ้าเราตัดตัวนี้ไปเด้ ถ้าเจ้าตัดตัวนี้ไป สัญจรไปตัดออกไปเลยสัญจรเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเลขแปลก คุณคิดว่าเลขเก่าที่มันไหลคือเลขอะไร เจ้าคิดว่ามันเป็นเลขหยัง มันก็จะมีไม่กี่ตัวพี่น้องเลขไหล มันจะมีเลข 9 กับเลข 1 เจ้าเบิงเด้อ1อะไร14 1ตัวนี้ดีดขึ้นมาข้างบนเป็น196เห็นไหมมันมาหลักร้อยคือหลัก1พอหลัก1ตัวนี้ดีดปั๊บเป็น19เห็นปะดีดมาเป็น1 19ตัวนี้ดีดมาอีกเป็น11 11ตัวนี้ดีดมาอีกเป็น17พี่น้อง17ยังร่วงเนาะ เดี๋ยวนะพี่น้องนะใจเย็นนะ อะไรร่วงวะ เนี่ยหลักหนึ่งมันไหลพี่น้อง อีหลักหนึ่งมันไหลอยู่เห็นไหมไหลหลักหนึ่งแล้วมันมาเว้นตัวนี้แหละเลขสัญจรไหลหนึ่งส่วนเลข9ดูนะเลข9 9 9 3ดีดขึ้นมาเป็น96อยู่บนนะอยู่บนอย่างเดียวดีดขึ้นมาเป็น19 19ดีดมาเป็น92 92ไม่ดีดเว้นเลข9 2งวดนะ9นี้เว้น2งวดเห็นปะมันเว้น2งวด มี9ไหมมันก็ไม่แน่ระหว่าง9กับ1เนี่ย น่ากลัวอยู่ พี่น้องระหว่าง9กับ1จะมีโอกาสดีดมาอีกพี่น้อง แต่ให้ระวังเลข1ดีๆนะ1นี่ให้ระวังบน1กับ9นี้ระวังบนไว้ เนี่ย1กับ9นี้ระวังบน ถ้าถามว่า5ตัวนี้ที่มันยั้งอยู่ตรงนี้มันจะมาไหมข่อยบ่มักเลยเลขสัญจรที่มันค้างอยู่นี่ ข่อยตัดถิ่มเลย อาจารย์เบาเลยว่า52 55นี่ข่อยบ่เอาข่อยตัดถิ่มเลยข่อยว่า บ่มาอ่ะข่อยตัวว่าเลข5นี่บ่มา คันมา5นี่มันสิดีเป็นเลขคี่มาเป็น1ดีกว่า ข่อยเรียกว่า1นี่มีโอกาสสิมาสูง มันสิดีดมาอีก1แล้วจะมีอีกเม็ดหนึ่งเลขตัวหนึ่งน่าจะมานะ ให้เรามาสังเกตเลขตัวนี้ดีๆคือเลขอะไรรู้ไหม เลข3พี่น้อง เจ้าสังเกตเลข3เด้อ3ล่าง เนี่ย3ล่างตัวเนี้ย ไม่มาหลายงวดแล้วนะ3ล่างนี้ไม่มานานมาก55 80ดูตามอาจารย์นะ80 92 47 58 14 08 64 70 15 50 75ไม่มากี่งวด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เลข3ไม่มา12งวดเฉพาะล่าง บัก 3 พี่น้อง เน้นบัก 3 ล่างเลยบ่มาโดน ปกติมาดีไหม 83 เว้นเว้น 53 แล้วก็เว้นเว้น ไม่รู้ว่าอะไรอีกอะ แต่ว่า 3 เขามาดีอยู่ แต่ว่ามันทิ้งช่วงตัวเนี้ย 12 งวดพี่น้อง มันทิ้ง 3 มาข้างล่างน่ะ 12 งวดพี่น้อง อาจารย์เลยว่า เออ 3 นี่น่ากลัวดิ น่ากลัว นี่มี 3 เนี่ย น่ากลัวล่าง 1 นี่น่ากลัวบน 9 จับคู่เป็นบน นี่เห็นไหม เลขกำลังที่มันจะเด่นนี่ เลขคี่หมดเลยพี่น้อง เจ้าฟังอาจารย์เด้อ เลขคี่หมดเลย จะมีโอกาสมาคี่ เพราะว่าเลขมันทิ้งคี่อยู่นะ อ้าว อาจารย์จะมาให้ชิมเม็ดที่ 1 ก่อน ที่คุณจะไปอัด ที่คุณจะไปฟาดนะ เพราะว่ามาพูดนานแล้ว จะแจกเลขเลยพี่น้อง มันเริ่มแจกเลขได้ป่ะนี่ อ่ะ เม็ดที่ 1 แจกนะ ชอบไม่ชอบไม่รู้อะ แจกก่อนเม็ดที่ 1 นะ เอาไปพี่น้อง เม็ดนี้ ถ้าเราเด่น 3 ตัวนี้ เราดึงขึ้นไปเลย อาจารย์จะดึงเลขตัวนี้ขึ้นไปนะ เม็ดที่ 1 ยืน 1 ไว้ก่อนพี่น้อง ฟังอาจารย์เด้อ ยืน 1 ไว้ก่อน เพราะว่า 9 กับ 1 กับ 3 เป็นเลขเด่นใช่ปะ 1 คู่กับอะไร 19 ไปเลย เม็ดที่ 1 19 ไปเลย ระวัง 9 กับ 1 คู่กันนะ เพราะว่ามันเคยออก 19 บน มีโอกาสมาอีก เห็นปะ 19 ตัวนี้มันออกคู่หน้า 19 ตัวนี้มันมาออกคู่หลัง ให้ระวังอีกนะพี่น้อง 19 เม็ดที่ 1 ลอตเตอรี่ซื้อหรือยัง น่าจะยังไม่มีนะ อาจารย์ไม่เห็น 19 นะ 19 มีไหม เดี๋ยวดูลอตเตอรี่กัน ไม่มีพี่น้อง ยังไม่ได้ซื้อเลย 19 เม็ดที่ 1 นะ 19 พี่น้อง ยังไม่ได้ ยังหาลอตเตอรี่ไม่ได้นะ มักบ่พี่น้อง เดี๋ยวถืกใจหรือยัง ยังบ่ถืกใจ เดี๋ยวดูเม็ดต่อไป จะแจกหมดไหม จะเอาหมดไหมทั้งสี่เม็ดนี้ นี่คือเม็ดเน้น พี่น้องฟังข่อยเด้อ 4 เม็ดเน้น 4 เม็ดเน้นคือเม็ดอะไร เดี๋ยวคนมาใหม่จะไม่รู้จักว่า เอ๊ะ อาจารย์แจกเลขเนี่ย 5 เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ 4 เม็ด มันเกินมาเม็ดหนึ่งเนาะ มันเกินเม็ดหนึ่งเนาะ มันต้อง 4 เม็ดเน้นเนาะ เขาเรียกว่า 4 เม็ดเน้น เม็ดนี้น่าจะบนอัดคู่กัน เม็ดนี้จะเว้นก่อนเพราะว่ามัน 4 เม็ดเน้น เอาแค่ 4 เม็ดเน้นพี่น้องนะ เม็ดนี้ไม่มีนะ เม็ดนี้ไม่มีนะ มันจะมีแค่ 4 เม็ดเน้น อันนี้ก็จะอัด นี่ข่อยสิให้แบบนี้ เบิ่งเด้อ เลขข่อยสิให้แบบนี้ อันนี้คือสมมุติว่ารัฐบาลไทยจะเป็นลักษณะนี้คือชุดเต็ม ฟังเด้อ นี่คือชุดเต็ม 1 เม็ดเน้นหนัก 2 3 4 นี่เขาเรียกว่า 4 เม็ดเน้น เจ้าจำไว้เด้อ วันนี้จะปล่อยให้ดู 4 เม็ดเน้น แล้วก็ไปหาลอตเตอรี่คืออาจารย์ไว้ เม็ดที่ 1 ปล่อยไปแล้ว 19 วิ่งรูดเดี๋ยวมาเอามื้อหน้า ตัววิ่งตัวใด ตัวเด่นตัวใดเอามื้อหน้า มื้อนี้เอาเลขไปหาลอตเตอรี่ก่อน เจ้าไปหาลอตเตอรี่ก่อน ติดไว้พี่น้อง เด้อ สามโตใจเย็นๆ ข่อยมีในมือแล้ว ข่อยสิแจกใกล้ๆ มือ มันบ่อั้นดอก สามตัวตรงน่ะ เจ้าหาลอตเตอรี่ให้มันได้ก่อนเด้ พี่น้อง เจ้าหาลอตเตอรี่ให้มันได้ก่อนนะ เอาตัวนี้ก่อน ก่อนที่เจ้าจะไปเอาสามตัวตรงหรือตัววิ่งอย่างจะเอาอันนี้ให้มันรอดก่อน เนี่ย ไอ้ 4 เม็ดเน้นนี่เอาโลดนี่ นี่เอา สิจ้องจ้องกล้องไว้ให้ นี่ สิเน้นกล้องไว้ให้ เอา 4 เม็ดเน้น เอาเม็ดที่ 2 เป็นการไม่เสียเวลา ดูต่อ ข่อยให้โลดพี่น้อง เม็ดเน้น เม็ดถัดไปพี่น้อง นะ มักบ่ ให้ระวังเม็ดนี้ดีๆ เม็ดตัวนี้ 3 แม่นบ่ 3 เป็นตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง คู่กับอะไรที่จะสวยที่สุด แล้วมีโอกาสมา 3 ไม่มาล่างนานมาก ให้ระวัง 3 ล่าง เม็ดนี้ระวังล่างด้วย 38 โอ้ พี่น้องเบิ่งเด้อ 19 38 38 83 8 เป็นวันมาฆะด้วย เป็นวันพระด้วย เหมาะมากสำหรับ 38 เม็ดนี้ อัดมาเลยพี่น้อง เลขที่จะปล่อยให้มื้อนี้เป็นเลขอัดมาเลย 38 ได้ซื้อลอตเตอรี่ไหม จัดพี่น้อง จัดมาแล้ว 38 เดี๋ยวให้เบิ่งลอตเตอรี่กันเด้อ ตัวนี้พี่น้อง 038 2 ใบ 12 ล้านพี่น้อง แล้วแต่บุญเด้อนี่เด้อ แล้วแต่บุญที่เขาจะได้เด้อนี่ ผู้ใดอยากซื้อนำจัดเลยพี่น้อง อันนี้ 038 แล้วก็ 583 เน้น 83 กับ 38 ได้มาอีก 2 ใบ 2 ใบพี่น้อง นะ สวัสดีจ้ะ ถ้ายังไม่ถูกใจดูต่อพี่น้อง เม็ดถัดไป งวดนี้มันเกี่ยวกับวันพระด้วยเนาะ มันเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ให้ดึง 8 ไว้ก่อน ติด 8 ไว้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ 8 เจ้าว่า 8 หยัง ให้ระวัง 8 นำเด้พี่น้อง วันพระ วันพระมาฆบูชาวันนี้ ตัวนี้น่าจะโผล่มาคือกัน ให้ข่อยก็มักเกิดในเม็ดนี่ ข่อยคิดว่าสิมาเด้ มันเคยมาหรือยังเม็ดนี้ ดูนะ เม็ดนี้มันเคยมาหรือยัง ปุ๊บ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  โอ้ย ยังบ่เคยออกโดดเลยเฮ้ย พาดยังบ่เคยออกโดดเลยเม็ดนี่ นี่ ปั๊บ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  โอ้ พี่บ่ได้ออกโดนพี่น้อง ป๊าด เป็นตาออกเถอะวะ 83 ออกดูอยู่ 83 นี่ 83 ออกหลายรอบอยู่ 83 นี่ไม่ออกมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ย หลายงวดอยู่ แต่ว่าเลขตัวนี้บ่ออกเลยเด้ ก็เพิ่งออกแวบๆ อยู่ดอก แต่ว่ากระโดนนั่นละ กระโดนแล้ว จัดแม่เม็ดนี้แล้วพี่น้อง 18 ไปเลย ข่อยมักเม็ดนี่ ข่อยมัก 1 เน้น 1 นำ 13 8 18 นี่ งาม พี่น้องงาม เจ้านำเลย 18 พี่น้อง เจ้ามักบ่ 18 เม็ดที่ 1 เออ พรุ่งนี้ไม่มีลาวเหรอ เอา 18 พี่น้อง อ่ะ ขยับใกล้ๆ กัน ขอแจกเลขเบิดได้มื้อนี้ ขอเสียแจกไว้เบิดนะ อันนี้สามเม็ดนี้ ดูลอตเตอรี่อาจารย์หน่อยว่าซื้อ 18 ไหม ซื้อ 18 ไหมพี่น้อง กลับหมดนะ ลอตเตอรี่วันนี้กลับหมดเลยเด้ 10 อันนี้ 81 อันนี้ 81 สองใบ 12 ล้าน มีปัญญาถืกบ่ ขอให้ดวงถูกเนาะ ขอให้อาจารย์เข้า ลาวไม่ออกเหรอ พรุ่งนี้ลาวงดเหรอ ลาวไม่ออกจ้ะ โอเค ถ้าลาวไม่ออกก็ดูรัฐบาลไทยเลย วันนี้ต้องดูรัฐบาลไทย 18 พี่น้องนี่ สองใบ 12 ล้าน ครบแล้วนะ 38 19 18 นี่คือเลขเน้นอัด ข่อยปล่อยแบบเน้นๆ เลยเด้ เน้นลอตเตอรี่นะ ต่อไปเม็ดสุดท้ายพี่น้อง เม็ดตัวนี้นะ ขอให้ทุกคนโชคดี เวลาเบิ่งเลขนำข่อยนะพี่น้อง เบิ่งชัดเจนนะ ข่อยบ่เป็นคนที่แบบมาหวงเลขเด้ เจ้าอุตส่าห์เบิ่งโลดพี่น้อง ข่อยบอกเลขนี่เห็นกันทุกคน อาจารย์กอนี่ให้เห็นทุกคนในเลขเนี่ย แม่นว่าเจ้าสิมาเบิ่งซ้าเบิ่งบ่ซ้า เจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นเบิดเต็มตาพร้อม เลขอาจารย์นี่ แล้วข่อยบ่มานั่งพร่ำเพรื่อว่าตัวนั้นตัวนี้เลขเด่นนั่นเด่น ข่อยให้เป็นตัวโตโลดเลขข่อยเนี่ย อาจารย์สิให้เป็นตัวโตไปโลดว่าเลขมีจักโต ฟังนะ รัฐบาลไทยเพจข่อยนี่ให้ 10 โต แต่ว่ามีเน้นอยู่สี่โต สามโตอยู่สองเม็ดแค่นั้นล่ะ เม็ดถัดไปดูต่อ เม็ดนี้เอาหลักนี้ไป 3 เนี่ย ลักษณะเลขอาจารย์ที่ให้นะ 1 มันจะเป็น 19 กับ 18 ลักษณะมันจะเป็นเลขคู่รับกัน สมมติว่าเลขมันเป็นการเลขบวกลบกัน มันจะผิดกันอยู่แต้มหนึ่ง ถ้าไม่มา 18 มันก็จะโดดมา 19 ถ้ามันไม่มา 19 มันก็จะลงมา 18 กันไว้เป็นเลขกันนะ ต่อไปอันนี้ 3 อันนี้ 38 ใช่ปะ ตัวนี้จะมา 3 3 อะไรดี 3 อะไรดี เลขตัวนี้ระวังเด้อ เป็นเลขที่มายาก เป็นเลขที่คนบ่ค่อยมัก แต่มาฮานอยบ่อยมาก <laughs> ออกหวยไทยยากพี่น้อง แต่ว่างวดนี้ต้องมาเด้อ งวดนี้ต้องมา เป็นเลขที่ออกหวยไทยยากคือ 13 นี่ 13 พี่น้อง เลขออกยากยาก 13 สองใบ 12 ล้าน นี่คือชุดเน้น 4 เม็ดเน้นเพจอาจารย์กอ แคปเจอร์พี่น้องนะ แคปเจอร์เอาเลย แคปเอาเลยพี่น้อง รัฐบาลไทย 38 19 18 13 รวยปังปุริเย่ อันนี้คือชุดธรรมดานะ อันนี้คือชุดเน้น ยังไม่ใช่ชุดเต็ม ชุดเต็มจะมีทั้งหมด 10 ตัว แล้วก็จะปล่อยตัววิ่ง 3 ตัวตรงให้ดูนะ ขอบพระคุณจ้ะ งวดนี้ปล่อยเร็วพี่น้อง ปล่อยให้เบิ่งก่อน แต่ว่า คือว่า ให้เบิ่งเลยพี่น้อง ข่อยให้เบิ่งโลดเลขข่อย ข่อยมักตัวใดข่อยก็ให้เบิ่งโลดพี่น้อง อันนี้เน้นล่ะเด้ เลขเน้นล่ะเด้ เลขอาจารย์เน้นแล้ว แต่ไอ้พวก3ตัว ชุดเต็ม คอยไปเปิดเบิ้งมือสุดท้ายพุ่นละพี่น้อง ให้คนเบิ้งน้ำกันทีเดียวจบโลดเบิ้งตัวเน้นไปก่อน ให้เบิ้งตัวเน้นไปก่อน เน้นลอตเตอรี่เนี่ยเขาเน้นลอตเตอรี่ เนาะ เข้ากลุ่มกันหรือยัง คนไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่มรีบเข้ากลุ่มพี่น้อง